เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับเหมือนท่านสมาชิกท่านวีรกรได้เสนอไปนั้น ผมเห็นด้วยนะครับว่า พระราชบัญญัติเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น ได้เข้าสู่สภามานานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านสักทีหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเรารอเวลาไป120วันเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการต่างๆที่เตรียมไว้ มันจะไม่ทันการที่จะนำไปปฏิบัตินะครับโดยเฉพาะมาตราต่างๆที่ต่อจากนี้เนี่ยครับเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น แล้วก็มีการรวบรวมเอาประกาศ เอาพระราชบัญญัติพระราชกำหนด ตั้ง20กว่าฉบับมารวมอยู่ในนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติผมเห็นว่า ใน มาตรา3นี้ อยากจะให้เหลือ30วันแล้วก็ปฏิบัติได้ นะครับแล้วก็ใน มาตรา63นะครับของ ร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับที่ให้อัยการสูงสุดนะครับเป็นผู้ถือปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับการ ให้ไปเกี่ยวกับการดูแล นะครับผมคิดว่า กฎหมายยาเสพติดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปปส.เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรม อยากจะให้เรื่องของการยึดทรัพย์เรื่องของการจัดการทรัพย์สินต่างๆเนี่ยอยู่ที่ปลัดกระทรวงยุติธรรม นะครับ ถ้าเกิดไปให้อัยการสูงสุดแล้วอัยการสูงสุดมอบให้ผู้เกี่ยวข้องไปดำเนินการต่อเนี่ยกฎหมายนี้จะไม่ศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่กระทรวงยุติธรรมนะครับผมอยากจะให้ ทาง รัฐสภาได้พิจารณาว่าอำนาจที่จะดำเนินการตามกฎหมายยาเสพติดนี้อยากจะให้อยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเป็นสูงสุด
ครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
เอาประเด็นเรื่อง